ครับมาทักทายมารายงานตัวกันหน่อยนะครับเอาใจคนนอนดึกนิดหนึ่งนะครับวันนี้
Siento el río de tu cuerpo en mi interior. Esta noche estoy aquí, sabes que voy a por ti. Hoy que el sueño es realidad, líbrame de la soledad. Te voy a enseñar a amar.
อ๋อเจสุดประการชอบเพลงนี้ใช่ไหม
Fantasía de amor,
เพลงนี้ชื่อแฟนตาซี อ๋ออยากฟัง Stereo Love ใช่ไหมอ่ะสักครู่สักครู่ฟังแนวๆนี้ไปก่อนนะ เอาเชิบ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 อย่างเดียว วันนี้ดีเจยังอื่นๆอยู่ฮะอื่นๆอยู่ เอามาแล้วครับตืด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 หน่อยรอบนี้ตืดตืดแนวชาโด เฮีย โอ้โหพี่อ๊อฟยังกำลังจะมันเลย และสำหรับน้องๆนักเรียนครับพรุ่งนี้จะไปเรียนก็รีบนอนฮะรีบนอนนะครับ